สวัสดีค่ะ ก็พบกับกิฟอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะกิฟก็จะพาเพื่อนๆมาถักอันนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าลายดอกทานตะวันนะคะ สไตล์โบฮีเมียนนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ
เราจะใช้เป็นไหมพรมสีน้ำตาลเข้มนะคะสองเส้น แล้วก็เราจะใช้เข็มโครเชต์เบอร์เจ็ดนะคะ อันดับแรกเราจะคล้องไหมเป็นวงกลม เราจะขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมดสามโซ่ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นนะคะเราจะถัก F นะคะ ทั้งหมด สิบห้า F เมื่อรวมโซ่สามตรงนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สิบหก หลักนะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า F หก F เจ็ด F แปด F เก้า F สิบ F สิบเอ็ด F สิบสอง F สิบสาม F สิบสี่ F แล้วก็ สิบห้า F นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงตรงนี้ให้ตึง แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะแทงเข็มเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม คือตรงโซ่สามตรงนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งนะคะ กิฟจะใช้เป็นไหมพรมสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ อีกเฉดสีหนึ่ง แบบนี้ เราก็จะเกี่ยวไหมเข้ามา เปลี่ยนสีไหม นี่นะคะ แบบนี้ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ตัดปลายไหมได้เลย แล้วก็จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมดสามโซ่ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเราจะถัก หนึ่ง เอฟ นะคะ ลงไปในหลักเดียวกับที่เรา ถักโซ่สามเลย จากนั้นนะคะ เราจะถักโซ่นะคะ หนึ่งโซ่ แบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะถัก หนึ่ง วี นะคะ ลงไปแบบนี้ ก็คือการถัก F สองครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็ถักโซ่หนึ่งโซ่แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบห้า ชุดนะคะ เมื่อรวมตรงนี้ด้วยเราก็ได้ทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง วี หนึ่ง โซ่ ก็ หนึ่ง วี นะคะ แล้วก็หนึ่งโซ่ หนึ่ง วี หนึ่งโซ่ หนึ่ง วี เมื่อเราถักได้ สิบหก ชุดแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปิดสีที่ตรงนี้เลย แล้วก็เราก็จะ ตัดปลายไหมนะคะ แล้วก็เราจะเย็บเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมานะคะ แถวที่สามนะคะ เราก็จะแทงเข็มเข้าไปที่ตรงนี้เลย ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงที่เราถักเป็นโซ่ไว้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะ ถักโซ่นะคะทั้งหมดสามโซ่ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะถัก A นะคะ ก็คือเราจะถักแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็โค้งใหม่แบบนี้ไปที่หลักเดียวกัน นี่นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะถักโซ่นะคะทั้งหมดสองโซ่ หนึ่ง สอง ต่อมานะคะเราก็จะถัก M นะคะ แล้วก็สองโซ่นะคะ ทั้งหมดสิบห้าชุดนะคะ M ก็จะถักเป็นแบบนี้เลย จะแทงเข็มเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราถักโซ่ไว้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เราได้หนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็ สามหลัก แบบนี้นะคะ เราก็รวบหมดเลยแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะถักโซ่สองโซ่ หนึ่ง สอง แบบนี้ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะทำเหมือนหลักนี้เลย เราก็จะถัก M นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็เราจะถักโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็เราจะถักอีกนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจนครบเลยจะได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะคะ เมื่อเราถักแถวที่สามเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จะได้ทั้งหมดสิบหกชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ถักปิดสีที่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วก็เย็บเก็บไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบคลิปของกิฟหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็น และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ หากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจของกิฟนะคะ เดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ